เราจะไปเร็วหน่อยเนาะจะได้แบบทันเหตุการณ์อ่ะเอาเรื่องดวงซวยๆก่อน
ได้เลยพี่ก้อง ได้เลยอ่ะเกิดวันไหนระวังถูกหลอกง่าย
อ่ะ
ครับใครที่เกิดวันที่7นะครับเกิดวันที่12นะครับเกิดวันที่18นะ3วันเนี้ยระวังนะเป็นคนเชื่อคนง่ายแล้ว
อืม
ถ้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์มาเนี่ยอาจจะเสร็จเลยเพราะว่าเป็นคนที่แบบไว้ใจคนง่ายไม่ได้ไตร่ตรองมากใจเราดีเกินเหตุบางครั้ง
อ๋อ อ๋อ
ระวังคนที่7 12 18ถูกกระเทยหลอก กระเทยมิจฉาชีพหลอกหรือคนมิจฉาชีพไปหลอกได้
ถ้าคบเพื่อนไม่ดีก็อาจจะพาเข้ารกเข้าพงไปเลยต้องระวังให้ดีครับ
ต้องระวัง
7 12 18และอ่ะเกิดวันไหนชีวิตมีแต่อุปสรรคปัญหาชีวิต
นะฮะ
ครับก็คือเกิดวันที่13วันที่17นะครับวันที่25 วันที่29วันที่31ฮะ5วันนี้ฮะ
ไอ้ 25 ดิฉันนะ
อ้าวเหรอ
25ดิฉันเองค่ะ
ชีวิตเจออุปสรรคนะจะเหนื่อยยากนะครับแล้วก็งานจะไม่มั่นคงจะไปไปมาๆก็จะแบบว่าพลิกผันไปเรื่อย
โอ้ โอ้
นะครับ
โอ้เหรอต้องทำวิธีแก้ปัญหา
อืม
แนะนำให้ทำบุญสร้างเกี่ยวกับถาวรวัตถุเช่นสร้างศาลาโบสถ์ศาลาวัดเงี้ยหลังคาเงี้ย
เจดีย์
เจดีย์อย่างเงี้ยเป็นต้น
ให้
อ๋อ
ให้มั่นคงใช่จะเสริมดวงเราได้นะครับ
มั่นคง อ๋อ
อืม
13 17 25 29 31
29 31
31
ใช่ฮะ
นะฮะ
อันนี้คือดวงที่อุปสรรคปัญหาชีวิตเยอะอันนี้ตากล้องจะถามเหรอ อ๋อเกิดวันที่21เหรอ21
แต่ก็ เขาเกิด21 เหรอ
อ๋อเกิดวันที่21 21อ่ะ21ไป
ใครก็ตามแต่เกิด21นะ ชีวิตจะขึ้นสุดช่วงหนึ่งแล้วจะต่ำสุดโดยที่ไม่รู้ตัวเลยเพราะว่าการกระทำที่อาจจะผิดพลาดของเราจะทำให้เราต้องตกจากที่สูงมาใครเกิด 21ระวังให้ดีนะ
อ๋อนี่ ทีมกล้องฟังไว้เลยนะของใครที่เกิด21ที่คุณถามพี่เมื่อกี้ จุดสูงสุด
ครับ ใช่ใช่
หัวหน้าทีมกล้อง แล้วอยู่ๆดูแบบปั๊บ
ก็มาแบบ
ไปเป็นเด็กช่วยผู้ช่วยกล้อง
ที่สูงสุดเพราะว่ามาแบบการ support จากคนรอบข้างให้ไต่เต้าขึ้นไป
อ๋อ
อ๋อเพราะไปทำกิจทำอะไรไว้อย่างหนึ่งผิดพลาด
ผิดพลาดบางอย่างโดยไม่รู้ตัวนะแล้วก็ตกต่ำมาเลย
นี่ ตากล้องต้องระวังนะตากล้องนะฮะ
ครับ
ไปถ่ายคลิปอะไรหรือเปล่า
อ่า
แต่กล้องอ่ะ เนี่ย21ไม่รู้ใครเกิด21บ้างเอาดูดีๆกันแล้วกัน
อ่ะ
อ่ะต่อ
ต่ออันนี้มาฝั่งลุงบ้างดีกว่านะฮะเกิดวันไหนมีโชคลาภจากการเสี่ยงดวงหรือว่าการลงทุน
อ่ะ
ครับ ใครเกิดวันที่ครับ23